สิ่งไม่ดีทั้งหลาย ขอให้กลับคืน ไปหาเจ้าของมึงเอง กราบครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังที่มีความเชื่อ และศรัทธาในพระคาถา หากรู้หรือเข้าใจว่า มีคนทำร้ายเรา ด้วยอาคม ไสยศาสตร์มนต์ดำ แบบใดก็ตาม ก็จง จัดการส่งของของมันคืนไป ซึ่งมัน ก็จะกลับไปทำร้าย เจ้าของเดิมที่ส่งมา โดยให้ จัดเครื่องบูชาครูบาอาจารย์ แล้วเข้าสมาธิ กำหนดลมหายใจ ให้สม่ำเสมอ ทำใจ ให้กล้าแข็ง พนมมือ หรือวางในท่าสมาธิ แล้วให้ว่าโองการ ขับของออกจากตัว ดังนี้ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณ แสนคน แสนผี จะกระทำกูก็บ่มิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะทาพุทโมนะ คัจฉะ อะมุมะหิ โอกาเสติถาหิ นะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณ แสนคน แสนผี จะกระทำกูก็บ่มิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะทาพุทโมนะ คัจฉะ อะมุมะหิ โอกาเสติถาหิ นะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณ แสนคน แสนผี จะกระทำกูก็บ่มิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะทาพุทโมนะ คัจฉะ อะมุมะหิ โอกาเสติถาหิ นะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณ แสนคน แสนผี จะกระทำกูก็บ่มิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะทาพุทโมนะ คัจฉะ อะมุมะหิ โอกาเสติถาหิ นะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณ แสนคน แสนผี จะกระทำกูก็บ่มิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะทาพุทโมนะ คัจฉะ อะมุมะหิ โอกาเสติถาหิ นะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณ แสนคน แสนผี จะกระทำกูก็บ่มิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะทาพุทโมนะ คัจฉะ อะมุมะหิ โอกาเสติถาหิ นะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ โอมปู่เจ้าสมิงพราย หนังวัวหนังควาย หนังพระยาราชสีห์ แสนคุณ แสนคน แสนผี จะกระทำกูก็บ่มิต้อง สาธุสาทอง กลับคืนไปหาเจ้าของมึงเอง ยะทาพุทโมนะ คัจฉะ อะมุมะหิ โอกาเสติถาหิ นะโมพุทธายะ นะนะโมพุทธายะ ยะยะนะโมพุทธายะ มะอะอุสิวัง อะระหังภควา พุทธังรัตนัง ธัมมังรัตนัง สังฆังรัตนัง สิเนมะมะ อาขัดเฉยยะ อาขัดฉาหิ อิวะคัพโพ อาขัดฉาหิ